อันนี้ไม่ได้เสื่อมตามธรรมชาตินะครับ คือปัญหาคือซื้ออุปกรณ์มาจากทางอินเทอร์เน็ตแล้วมาลองทำดู ผิวมันดูมัวมัวไม่ใส อ่า นี้พ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานขัดพ่นเคลือบสีเทาใส สวัสดีครับ ร้านอัลติเมทนะ วันนี้เรามาดู เคสงานแก้ของ Mitsubishi Pajerosport กันนะครับ อ่า ก็ถามว่าแก้อะไร เคสนี้เนี่ยถ้ามอง อันนี้ไม่ได้เสื่อมตามธรรมชาตินะครับ คือปัญหาคือซื้ออุปกรณ์มาจากทางอินเทอร์เน็ตแล้วมาลองทำดู ผิวมันดูมัวมัวไม่ใส อ่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอุปกรณ์อะไรนะ อันเนี้ย อืม น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกผ้าบัฟนะ ถ้าถ้าจากประสบการณ์ เพราะว่ามันจะเป็นรอยเหมือนการทา อ่า อันนี้จะมีในส่วนของรุ้งที่อยู่ด้านในนะครับ อันนี้เป็นฝ้าด้านในเกิดจากความร้อนของตัวเลนส์โปรเจคเตอร์ อ่า หรือไอตัวที่เจอกันบ่อยเลยของรถรุ่นนี้คือ ไฟ เอ่อ daylight ไหม้ พอไฟ daylight ไหม้ปั๊บมันจะเกิดความร้อน อ่า ตัวนี้ด้านในจะไม่หายนะ อันนี้แจ้งก่อน เพราะว่าเราทำที่ผิวด้านนอก เดี๋ยวทางร้านแก้ให้นะ เดี๋ยวดูว่ากลับมาจะสวย ได้แค่ไหนนะครับ อ่า อันนี้ช่างกำลังทำงาน เบื้องต้นเราจะใช้กระดาษทรายน้ำนะครับ ในการขัดเคลียร์พื้นผิวก่อน เอาในส่วนของ ที่มันดูมัวเนี่ยครับ ดูไม่สะอาด ดู ดูเป็นฝ้าๆเนี่ยออกให้หมดนะครับ เคสงานแก้จะใช้เวลามากกว่าปกตินะครับ บอกได้เลย เพราะว่าน้ำยาของแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกัน บางเคสแข็งมาก บางเคสเหนียวมาก ขึ้นอยู่กับ ว่าโดนตัวไหนมา ทางร้านก็ยินดีดูแลให้นะ ถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาด แต่ว่าก็ต้องขอเวลาเพิ่มขึ้น แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ท่านใดประสบเหตุ ไม่โอเคก็ สอบถามเข้ามาได้ เคส by เคสนะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนการทำงานกัน ว่าหลังจากเสร็จแล้ว มันจะสวยแค่ไหน เตรียมผิวเรียบร้อยนะครับ อ่า ก็ผิวก็จะมีความเรียบเนียนแล้วก็มัวแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปกติก่อนการพ่นนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเนื้อพลาสติกเนี่ยจริงๆจะมีการอมเหลือง อาจจะเกิดจากการใช้งานหรือจากสารเคมีที่ไปทำมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะครับ เราก็เลยเสนอลูกค้าเป็นการพ่นสีเทาใส ซึ่งทางร้านเราจะมี อีก step หนึ่งนะครับ ที่ไม่ถึงกับการรมดำ การพ่นเทาใสเนี่ยจะทำให้ตัวเนื้อโคมเนี่ย ใสตัดกับความเหลืองนะครับ เอาความเหลืองออกไปแต่ไม่ถึงกับรมดำ อ่าถ้ามองปกติอาจจะไม่ต่างจากใสเลย แต่ว่า ถ้าเราพ่นใสในเนื้อที่เหลืองอย่างเงี้ยอ่ะก็จะได้โคมใสอมเหลือง แต่ถ้าเราพ่นสีลมดำเอ่อสีเทาใสเนี่ย จะได้เป็นใสแบบตาคมๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พ่นเทาใสเป็นยังไง นะครับ ทั้งสองข้างเลย เดี๋ยวมาดูกัน นี้พ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานขัดพ่นเคลือบสีเทาใส จะเห็นว่า แทบจะไม่ต่างจากงานพ่น สีใสเลย แต่ว่าจะได้ในการกลบ เนื้อพลาสติกที่ อมเหลืองมากๆนะครับ ให้กลับมาดู คมใสมากขึ้น อ่าก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูอีกด้านนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตามที่แจ้งนะครับ การแก้ไขงานในแต่ละเคสไม่เหมือนกัน ลูกค้าท่านใดต้องการให้ทางร้านช่วยแก้ไขงานให้ รบกวนขอข้อมูลเท่าที่ลูกค้าทราบนะครับ จะจะช่วยให้ช่างเนี่ยสามารถแก้ไขงานได้ดีและเร็วยิ่งขึ้น บางท่านกลัวว่าทางร้านจะไม่ทำให้ เลยไม่บอกข้อเท็จจริง พอไม่บอกข้อเท็จจริงเนี่ย ร้านก็จะยิ่งทำงานยากขึ้น บางเคสเนี่ย ใช้เวลานาน แล้วก็ ผลที่ออกมาเนี่ย เราต้องสุ่มไปเรื่อยๆว่าเราจะแก้ไข สิ่งที่ทำมาก่อนหน้ายังไง มันก็ยิ่งทำได้ยากขึ้น แจ้งมาได้เลยครับ จะได้ได้งานดีๆแบบนี้ ท่านใดที่ ดี ไอ วาย เองนะครับ แล้วมีฝีมือมีประสบการณ์ทางร้านก็ไม่ได้ติดอะไรนะ ทำเองได้ก็ประหยัดดี แต่ถ้าท่านใดทำไม่ได้หรือไม่ได้มี ทักษะแนะนำเข้าร้านดีกว่านะครับ อ่า ไม่ต้องเป็นร้าน ไม่ต้องที่ร้านก็ได้ ร้านเก่งๆมีเยอะครับ ช่างเขาก็ต้องมีการขัดเกลาฝีมือเนาะ แต่ละร้านก็ไม่เหมือนกัน เขาก็ต้องรับประกันในส่วนของงาน งานที่ทำ อ่า สวยๆแบบนี้ยังไงฝากไว้เป็นงานร้านอัลติเมทนะ สนใจแจ้งได้ครับ ขอบคุณครับ